สวัสดีครับผมรถยนต์ Differ Car Option นะครับวันนี้ ต่อเนื่องนะครับคันที่2นะครับวันนี้พามาดูนะครับในส่วนของพรมรถยนต์แบรนด์ QX กันบ้างนะครับ QX เนี่ยหลายท่านแบบไม่เคยเห็นรีวิวไม่ค่อยได้เห็นนะครับหรือว่าตัดสินใจไม่ถูกนะครับว่าจะเอาแบรนด์ QX หรือแบรนด์ QJ นะฮะผมพามาดูนะครับวันนี้ติดตั้งในส่วนของตัว Toyota Revo นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับสวัสดีด้วยนะครับ นะครับผมก็เดี๋ยวพามาดูนะครับงาน QX เป็นยังไงนะฮะ ว่าเอ้ยบางคนกลัวนะครับทำไมงาน QX ราคาถูกกว่าทำไม นี่เดี๋ยวพามาดูกันเลยนี่นะครับผมตัว QX นะครับลูกค้าคันนี้เป็น Revo นะฮะนี่ นะครับงาน QX สีดำได้ทองนะครับเสริมด้วยใยไวนิลขอบคุณนะครับคุณนคร นะครับ ตัวนี้นะครับเสริมด้วยส่วนของใยไวนิลดำนะครับมีตัวล็อกให้เหมือนกันนะฮะนี่ตีตาแบรนด์ QX เลยนะครับมีคลิปล็อกเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะคลิปล็อก นี่นะครับคลิปล็อก นะครับผมด้านในเหมือนกันนะครับสวยงามนะครับผมตัวแผ่นกันลื่นนะครับจะตีตาโลโก้ชัดเจนนะครับแบรนด์ QX นะครับส่วน ตัวพรมสมมุติว่าเอ้ยเบื่ออยากจะถอดออกนะครับใส่เป็นพรมอย่างเดียวนี่นะครับ นี่นะฮะเป็นเรามีแผ่นกันลื่นให้ทั้งตัวพรมและตัวใหญ่นะครับเวลาใช้งานก็สะดวกนะครับ โอเค นี่นะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของ คนนั่งนะครับอันนี้เป็นรีโว4ประตูนะฮะ นี่นะครับส่วนด้านหลัง4ประตูเราปิดมาแบบนี้เลยนะครับพอดีขอบตัวนี้นะครับพอดีขอบเลยนะครับมีตัวคลิปล็อกให้ นะฮะสวยงามใยไวนิลสีดำนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้กำลังพาให้ทุกท่านชมนะครับในส่วนของรีวิว Revo นะครับเป็นพรมแบรนด์ QX นะฮะตีโลโก้สีทองนะครับแบรนด์ QX นี่นะครับชัดเจนนะครับมีในส่วนของเสริมใยไวนิล ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่นะฮะรีโว ป้ายแดงอีกแล้วนะฮะ ป้ายแดงหอมๆเลยนะครับ นี่ นะครับนี่นะฮะเป็นงาน QX นะครับสวยงามไม่แพ้กันสวยงามไม่แพ้กันกับงาน QJ นะครับ นี่เป็นส่วนของคนนั่งนี่นะครับก็คือพรมจะมาชนกันเลยพรมมาชิดชนกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวใยเย็นใยไวนิลสีดำนะครับเสริมด้วยใยไวนิลสีดำตัวนี้ตัวพรมให้ดูเต็มๆพวกรอยย่นพวกนี้นะครับ มันเกิดจากการที่เราพับนะครับตัว QX เนี่ยมันจะมีความย่นมากกว่าตัว QJ นิดนึงแต่ว่าใช้ไปนะครับสักพักหนึ่งพวกนี้จะคลายตัวนะครับมันก็จะคืนตัว เข้ามานะฮะ ก็ ส่งงานนะครับ QX นะครับกับ Toyota Revo ป้ายแดง นะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แจ้งแอดมินหน้าเพจได้เลยนะครับ หรือว่าโทรเบอร์ผมก็ได้นะครับ ให้ข้อมูลได้ครบถ้วนแน่นอนนะครับสำหรับรถรุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ ผมวันนี้สวัสดีครับ